สวัสดีครับคุณผู้ชมครับห้องข่าวจากสเปนก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่สนามซ้อมของสโมสร Atletico Madrid นะครับแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งสนามนะครับซึ่งปกติแล้วสนามแห่งนี้เนี่ยจะใช้ สำหรับทีมชุด B หรือว่าชุด C นะครับที่จะใช้ทำการแข่งขันหรือว่าฝึกซ้อมนะครับวันนี้เป็นวันที่ ทีมชุด B นะครับของ Atletico Madrid นั้นเพิ่งจะเสร็จสิ้นจากเกมการแข่งขันเมื่อวานซึ่งชนะไปสามประตูต่อศูนย์นะครับลงมาฝึกซ้อมโดยจะผสมร่วมกับทีมชุด C หรือว่าชุด C นะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่น่าสนใจสำหรับการฝึกซ้อมของทีมชุดนี้เพราะว่ามีเด็กไทยมาลงฝึกซ้อมด้วยนะครับแต่ว่าข้อมูลของผมเนี่ยคงจะไม่แน่นเท่ากับคุณอุทัยบุญเหมาะผู้ช่วยโค้ชเมืองทองอย่างแน่นอนเดี๋ยวยังไงช่วยอธิบายนิดนึงครับว่ามีมีใครกันบ้างที่มาลงซ้อมวันนี้ครับ
ครับอ่าก็จะเป็นรุ่น สิบเก้า ปีถึง ยี่สิบสอง ปีนะครับที่ที่ลงมาซ้อมกับทีมชุดเบนะครับก็จะมีกสิเดชนะครับวิทยาวงศ์ที่เป็นเล่นกับอยู่ของ
ครับ
เอส ซี จี เมืองทองในตำแหน่งกองกลางนะครับ เข้ามาซ้อมวันนี้นะครับแล้วก็มี
ครับ
เสกสิทธิ์ศรีใสครับกองกลางนะครับ
ครับ อืม
รุ่นอายุสิบ ยี่สิบ ปีวันนี้ปีนี้นะครับแล้วก็ กิติศักดิ์โฮชินนะครับซึ่งปีที่แล้วเราเซ็นสัญญาแล้วก็ให้เล่นกับดิวิชั่นสองของอัสสัมชัญธนบุรี
ครับ
นะครับแล้วก็ ตามิซีนะครับ ฮาซิฮาอีโยโซนะครับในตำแหน่งกองหน้านะครับอายุยี่สิบสองปีนะครับ
อืม
ปีที่แล้วเราปล่อยให้ให้ให้ เจ ดับเบิลยู รังสิตยืมไปนะครับซึ่งปีที่แล้วก็สร้างผลงานได้ดี
ครับ อืม
นะครับ
ครับก็สี่คนนี้ลงซ้อมเป็นวันแรกเลยไหมครับโค้ชอุทัย
วันนี้เป็นวันแรกครับนะครับ
เป็นวันแรกเลยอืม
คือหลังจากที่ที่ที่เมื่อวานเขาได้ดูเกมแล้วก็วันนี้เขาได้มาลงซ้อมกับทีมนะครับคงเป็นวันแรกเราต้องปรับสภาพอีกอีกอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
อืม อืม ครับก็เดี๋ยวคงจะได้พูดคุยกันนะครับช่วงนี้ก็ปล่อยให้น้องเขาฝึกซ้อมไปก่อน กับการฝึกซ้อมของทีมเยาวชน เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกครับหลังจากที่เดินทางมาถึงกรุงมาดริดเมื่อวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมาครับ โดยทั้งสี่คนนะครับประกอบไปด้วยซีตามิซี ฮะยียูโซะนะครับเจ้าฮาร์ปเสกสิทธิ์ศรีใสครับโจกสิเดชเวทยาวงศ์และทอมมี่กิติศักดิ์โฮสินครับ ทั้งสี่คนนั้นก็เข้าร่วมฝึกซ้อมนะครับกับทีมชุด B และ C ครับที่มาผสมกันนะครับในวันนี้ โดยช่วงต้นนั้นเป็นการวอร์มอัพร่างกายนะครับหลังจากนั้นก็เป็นการซ้อมในเรื่องของแท็กติกต่างๆครับ อากาศในช่วงเช้านะครับที่สนามฝึกซ้อมนั้นถือว่าค่อนข้างจะเย็นครับอุณหภูมิอยู่ราวๆ ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียสซึ่งถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ครับของนักเตะเยาวชนทั้งสี่คนนะครับกับการฝึกซ้อมในวันแรก ช่วงต้นนี้ก็จะเป็นการฝึกทักษะในการจ่ายฟุตบอลครับให้กับเพื่อนร่วมทีมเป็นการจ่ายบอลแล้วก็ move นะครับ ไปยังพื้นที่ต่างๆครับ ซึ่งถือว่าเป็นทักษะที่จำเป็นครับ ในการที่จะลงเล่นในเกมฟุตบอลจริงๆ ทั้งสี่คนนั้นถือว่าทำได้ดีในระดับที่น่าพอใจครับ ทั้งเบสิกและทักษะนั้น ไม่ได้มีความแตกต่างนะครับกับทีม ชุด C และ B ของ Atletico Madrid เลยครับ นักเตะจากชุดเยาวชนของเรานี่ก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าจะใส่ชุดที่ต่างจากนักเตะเยาวชนของแอตมาดริดนะครับ เราจะใส่ใน กางเกงวอร์มสีน้ำเงินนะครับแล้วก็เสื้อวอร์มสีน้ำเงิน หลังการ ฝึกในเรื่องของการจ่ายบอลแล้วก็ movement นะครับ ก็มาถึง ในขั้นตอนของการฝึกซ้อมเล่นโต๊ะเล็กนะครับ ซึ่งก็จะมีการแบ่งออกเป็นกลุ่มๆนะครับ นักเตะทุกๆคนของทีมเยาวชนจากทีม เอส ซี จี เมืองทองนี่ถือว่ามุ่งมั่นตั้งใจมากครับ พยายามที่จะ เข้ากับเพื่อนร่วมทีมให้ได้ แล้วก็พยายามที่จะ เล่นให้ ดีที่สุดนะครับ ตามคำสั่งของสตาฟโค้ช Atletico Madrid หลังจากเล่นโต๊ะเล็กเสร็จนะครับ ก็มาถึงในช่วงของการแบ่งข้างลงทีมสนามใหญ่ครับ ซึ่งดาวเตะทั้งสี่คนก็มี ส่วนร่วมนะครับกับการฝึกซ้อมในครั้งนี้ด้วยครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมยืนอยู่กับน้องๆนะครับเยาวชน เอส ซี จี เมืองทองนะครับที่มาฝึกซ้อมวันนี้ได้ซ้อมกันแบบเต็มๆครั้งแรกเลยได้ลงทีมแบบจริงจังเลยนะครับ แต่ละคนมีปัญหายังไงบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวพูดคุยกันก่อนซีคนแรกเลยซีวันนี้เป็นยังไงปัญหาของเรา
ปัญหายังที่สำคัญที่สุดนั่นคือระบบหายใจนะฮะเพราะว่าเราเพิ่งมาซ้อมมือแรกแล้วก็ซ้อม ก็ค่อนข้างหนักนะฮะหนักเลยทีเดียว หนาวแล้วก็หายใจแทบไม่ทันแล้วก็ปวดกรามอะ เหมือนหน้าหน้านี่ชาไปเลยฮะ
แล้วในเรื่องของของแท็กติกเรื่องของทักษะอะไรนี่เราพอสู้เขาได้ไหม
ผมว่าคนไทยสู้ได้ครับแต่เพียงแค่ว่ามีความคนคนที่นี่เขามีความมุ่งมั่นนะมีความทะเยอทะยานที่จะ เอาชัยชนะอะไรเงี้ยมีความทะเยอทะยานในการฝึกซ้อมที่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยผมว่าคนไทยสู้สบายถ้ามีความมุ่งมั่นนะ
อ่ะแล้วเราล่ะฮะวันนี้เป็นไงปัญหาเจออะไรบ้าง
ครับ ปัญหาอย่างแรกคือเรื่องสภาพอากาศครับคือก็คือแบบมันมันหนาวแล้วก็ทำให้แบบเรื่องระบบหายใจก็มีปัญหา แต่แต่เรื่องแบบว่าอ่าเรื่องฟุตบอลอะไรเงี้ยคือเด็กไทยสู้ได้ครับ แต่ขาดความมุ่งมั่นแล้วก็อ่าฟิตเนสที่ถูกต้องครับ
ก็ความเห็นคล้ายๆกับซีครับแล้วโจ
ครับก็ มันมีปัญหาเรื่องอากาศครับอากาศหนาวต้องต้องใช้เวลาปรับตัวครับ
ถ้ากล้องซูมนี่จะเห็นคอโจนี่เป็นเม็ดเลยนะฮะ โอ้โหขนลุกเกลียวบนแมวโกรธเลยอ่ะแล้วไงต่อนอกจากปัญหาเรื่องสภาพอากาศอย่างที่ซีกับอ่าบอกแล้วเนี่ย
ก็ก็ถ้าในเรื่องฟุตบอลก็ทักษะคนไทยสู้ได้ครับแต่ขาดก็ความแข็งแกร่งครับที่แบบฝรั่งเขาตัวใหญ่กว่าครับ
ถ้าจับโจไปเล่นชุดเบแบบเต็มๆเลยโจว่าโจเล่นได้ไหม
ก็ก็ต้องลองดูครับ
โอเค อ่ะคนนี้ดูดูเหมือนว่าจะมีปัญหาที่สุดเป็นยังไงบ้างทอมมี่วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็วันนี้ผมเล่นได้ประมาณสักยี่สิบห้านาทีผมรู้สึกว่าหายใจไม่ออกเลยครับ
อืม
เหมือนแบบ ออกซิเจนมันไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอครับ แล้วเหมือนแบบปวดหัวเล่นไปก็ปวดหัวแล้วก็เหมือนแบบว่าพละกำลังก็หมดลงไปด้วยครับ
อืม
เพราะว่าหายใจไม่ทัน
แล้วเทรนเนอร์เขาเขาบอกว่าสาเหตุที่เป็นเพราะอะไร
ก็เป็นเพราะว่าที่ประเทศของเราอากาศค่อนข้างจะสูงครับ แล้วก็มามาฝึกที่ประเทศของเขาอากาศค่อนข้างจะต่ำแล้วก็ แบบฝึกอย่างแบบ แบบมีคุณภาพครับ แล้วก็ ตอนเมื่อเช้าเขาบอกว่าตอนเช้าอย่าอย่ากิน breakfast อย่ากินมาเยอะครับ เพราะว่า
อืม
การ training ของเขาค่อนข้างจะหนัก เพราะว่า
ก็คือต้องต้องทานให้พอดีหน่อย
ใช่ใช่ครับถ้าถ้าทานเยอะไปก็เหมือนจะไปจุก
มัน
แล้วก็อากาศค่อนข้างจะเย็นหายใจไม่ทัน มันก็จะไปจุกแน่นที่หน้าอกครับผม
ก็คิดว่าพรุ่งนี้คงจะดีขึ้น
ครับ
นะครับยังไงก็ก็ต้องปรับกันไปครับไม่มีไม่มีครั้งแรกที่ไหนที่จะไม่มีปัญหานะครับสำหรับการฝึกซ้อมแต่โดยรวมแล้วเท่าที่ผมมองด้วยสายตาน้องๆเขาเขาเล่นใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของสภาพอากาศครับยังเป็นปัญหาอยู่